เปิดบ้านกาละแมร์ พัชรศรีโผล่วงการหวนคืนรังช่อง 3 เศรษฐีโลกตามจีบ เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับกาละแมร์ พัชรศรีเบญจมาศคนบันเทิงมากความสามารถโด่งดัง จากการทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการผู้หญิงถึงผู้หญิง ซึ่งเป็นรายการที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอเป็นอย่างมาก ล่าสุด สาวเจ้าก็ได้อัปเดตข่าวดีให้แฟนๆ ได้ทราบว่าเตรียมกลับหน้าจอช่อง 3 เร็วๆนี้ ซึ่งงานนี้สาวกาละแมก็ได้เผยภาพข้อความส่งต่อทัศนคติดีๆ 10 ข้อ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นกำกับว่า ตื่นมาเช้านี้ 2 มกราคม 2023 อยากส่งความรู้สึกดีๆ ความปรารถนาดี ความรักจากหัวใจแด่ทุกคน แม้รู้สึกเลยว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีของเรา แม้ชอบเวลาที่เราได้นั่งนิ่ง อยู่กับตัวเอง คุยกับตัวเอง แล้วเราจะได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ขอบคุณทุกกำลังใจ ความรัก แรงเชียร์ ทุกอย่างที่แม่ทำปีนี้บอกเลยว่าแน่นอน เจอกันหน้าจอช่อง 3 เร็วๆนี้ค่ะ
Old MacDonald had a farm, E-I.